บรรยายธรรมเรื่องพุทธทำนาย ความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล16 ประการ พุทธทำนาย พระสัพพัญญู ทรงทำนายพระสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ในพระสุตตันตปิฎกมหาสุบินชาดกเอกนิบาต กล่าวไว้ว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งกรุงสาวัตถีได้เสด็จบรรทมและทรงพระสุบิน ฝันเห็นเรื่องประหลาดถึง16ประการ เมื่อทรงตื่นพระบรรทมแล้วจึงตรัสเรียกโหราจารย์ประจำราชสำนัก มาตรัสบอกพระสุบินนิมิต และตรัสถามว่า จะมีเหตุดีร้ายประการใดหรือไม่ ผู้โหราจารย์ได้กราบทูลว่า จะเป็นอันตรายต่อพระชนชีพของพระองค์ พระอัครมเหสีและราชสมบัติของพระองค์ วิธีป้องกันก็คือพระองค์พึงจัดพิธีบูชายัญสะเดาะพระเคราะห์ พระเจ้าปเสนทิโกศล จึงตรัสสั่งให้จัดหาสัตว์ต่างๆเป็นจำนวนมาก ตามคำแนะนำของโหราจารย์ประจำราชสำนัก พระนางมัลลิการาชเทวี ทรงเห็นความโกลาหลวุ่นวายของสัตว์ทั้งหลาย จึงทูลถามสาเหตุต่อพระสวามี เมื่อทรงทราบสาเหตุพระนางจึงสั่งให้หยุดการฆ่าไว้ก่อนแล้วทรงแนะนำพระสวามีไปเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วทรงเล่าพระสุบินนิมิตฝัน16ข้อถวายต่อพระสัพพัญญู พระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตร พระสุบินนี้จะไม่มีอันตรายต่อพระองค์และราชสมบัติใดๆทั้งสิ้น แต่จะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตการอันยาวนานในการข้างหน้าโน้น น่าจะเป็นสมัยนี้นะคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลได้กราบทูลพระสุบินเป็นข้อข้อ พระบรมสัพพัญญูได้ทรงพยากรณ์พระสุบินนั้นเป็นข้อข้อต่อไปดังนี้ ความฝันข้อที่หนึ่ง มีโคดำร่ำสัน6ตัว วิ่งมาจากทิศทั้งสี่มีอาการเกรี้ยวกราดทำท่าจะชนกันที่หน้ารานหลวง พอเข้าใกล้กันแล้วกลับออกห่างหนีจากกันไปไม่ชนกัน พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่า ในการข้างหน้าพระราชาหรือชนชั้นปกครองและพลเมืองทั้งหลายอยู่กันโดยปราศจากศีลธรรม ฟ้าฝนจึงไม่ตกต้องตามฤดูกาลเมฆฝนดำทะมึนลอยมาแต่ทั้งสี่ ทิศแล้วก็ไม่มีฝนตกลงมา แล้วเมฆดำนั้นก็ลอยหนีไป ประชาชนจะเดือดร้อนด้วยประการแห่งภัยสามประการคือ ภัยข้าวยากหมากแพง ภัยจากศาสตราวุธที่ใช้ประหัตประหารกัน และภัยจากธรรมชาติแปรปรวนเช่นน้ำท่วมโรคภัยโรคติดต่อต่างๆ ความฝันข้อที่สอง เห็นต้นไม้ทั้งหลายแม้ยังอ่อนอยู่ แต่มีดอกมีลูกกันมากมาย พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการข้างหน้า มวลประชาชนจะร้อนหนาวด้วยราคะกิเลส เป็นเหตุให้มีเพศสัมพันธ์แต่อายุยังเด็ก และมีลูกหลานกัน แต่เล็กแต่น้อยแม้วัยยังไม่สมควร ขณะนี้ก็มีอยู่บ้างแล้วนะคะ ความฝันข้อที่สาม เห็นแม่โคคลอดลูกออกมาแล้วกลับไปดูดนมลูกของตนกิน พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้ามวลประชาจะขาดความกตัญญูธรรม โดยเฉพาะผู้เป็นลูกหลานจะไม่คิดสงสารบิดามารดาไม่นำพาในการเลี้ยงดูพ่อแม่ ปล่อยให้คนแก่ต้องมาขออาหารลูกหลานกินเอง ความฝันข้อที่สี่ เห็นพวกชนทั้งหลายจับเอาวัวตัวยังอ่อนเอามาเทียมแอกให้รากเกวียน กับปล่อยวัวตัวหนุ่มแข็งแรงให้มีอิสระ จึงได้ผลงานเพียงแต่น้อยเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้าพระราชาหรือชนชั้นปกครองจะมองข้ามคนแก่ ที่ชำนาญการไปยกย่องรุ่นลูกหลานทำการแทนทั้งหมด แม้ทำดีก็ถูกปลดออกเอาออกจึงเกิดความจันไรในกิจการทั้งปวง ความฝันข้อที่ห้า เห็นม้าตัวหนึ่งมีสองปาก แต่คนจำนวนมากยังยินดีป้อนอาหารให้ไม่หยุดหย่อน ยิ่งกินก็ยิ่งป้อนไม่ขาดสายแม้ตนจะวอดวายก็ไม่ว่า พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้าพระราชาหรือชนชั้นปกครองจะไม่มองคนสุจริต ไปคิดแต่งตั้งผู้ไม่ยุติธรรม เขาจะครอบงำทำเป็นเก่ง แบ่งเอาราบสักการะทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยยังทำตนเฉยเป็นทองไม่รู้ร้อนเรื่อยไป ความฝันข้อที่ 6 เห็นประชาชนจำนวนมากนำถาดทองหลายหลากมาขัดสี จนให้มีวรรณะ สุดสวยดี แล้วอนุญาตให้สุนัข นอนและถ่ายปัสสาวะอุจจาระได้ พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้า มวลประชามีมาก หมายได้รับการศึกษาสูงมากมาย ชนทุกฝ่ายต่างยินดี มอบบุตราบุตรีของตนให้แต่งงาน ไม่มีการรังเกียจแก่กันและกัน ความฝันข้อที่ 7 เห็นชายคนหนึ่ง เอาหนังแห้งมาฟั่นเชือกนั่งอยู่บนม้า นั่งหย่อนเชือกที่ฟั่นแล้วลงไป ก็ถูกสุนัขกัดกินตลอด จึงไม่ได้เป็นเชือกสักที พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้า มวลประชาสตรีเพศจะขาดศีลธรรม ถลำตัวไปในทางชั่ว ติดอบายมุข ไม่สนใจในการบ้านการเรือน ไม่อิ่มในบุรุษเพศ นำทรัพย์สินที่สามีหาได้ ไปบำเรอชายอื่นหมด จึงไม่มีทรัพย์เหลือไว้ใช้ในคราวจำเป็น ความฝันข้อที่ 8 เห็นตุ่มน้ำตั้งอยู่2ใบ ใบหนึ่งใหญ่ ใบหนึ่งเล็ก คนเดินมาก็ตักน้ำเทใส่เฉพาะตุ่มใหญ่ ล้นแล้วล้นอีก แต่ไม่มีใครนำตุ่มใบเล็ก ใส่น้ำให้เลย พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้า ประชาจะนิยมชมชอบ แต่เฉพาะคนใหญ่คนโต คนมีอำนาจวาสนา คนที่มีเงิน คนรวยเท่านั้น ตนเองมีอะไรก็เอาไปมอบให้เฉพาะคนใหญ่คนโต ส่วนคนที่ยากจน ต่ำต้อยด้อยวาสนา ไม่มีใครเหลียวแลและช่วยเหลือแม้แต่น้อย ความฝันข้อที่ 9 มองเห็นสระใหญ่อยู่สระหนึ่ง มีน้ำเต็มเปี่ยม ตรงกลางสระน้ำ กับขุ่นมัวมีโคลนตม แต่ริมสระน้ำกับใสสะอาด มีผู้คนบริโภคมากมาย พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการข้างหน้า มวลประชาทั้งหลาย จะมองเห็นเมืองหลวงเมืองใหญ่เต็มๆไปด้วยเวรภัยต่างๆ รอบด้านหาความสุขสำราญไม่ได้ จึงไม่นิยมอยู่อาศัย ออกไปอาศัยอยู่ตามบ้านนอกตามชนบทเพราะปลอดภัยกว่า ชาวประชาก็มีความเมตตาและให้ความกรุณาต่อกัน ความฝันข้อที่ 10 เห็นหม้อข้าวใบหนึ่งวางอยู่ ไปตักดูก็เห็นข้าวข้างหนึ่งสุกดี ข้างหนึ่งสุกสุกดิบดิบ อีกข้างหนึ่งยังเป็นข้าวสารอยู่ เป็นเรื่องแปลกมาก พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการข้างหน้า มวลประชาทั้งหลาย เริ่มต้นแต่ชนชั้นปกครอง จนถึงราษฎรทั่วไป จะมีความเข้าใจไม่เหมือนกัน บ้างก็ถืออำนาจตนเป็นใหญ่ บ้างก็ถือธรรมเป็นใหญ่ บ้างก็รวนเร เอาแน่นอนไม่ได้ จึงแบ่งปันกันไม่ทั่วหน้า เหมือนฝนตกไม่ทั่วฟ้า ความฝันข้อที่ 11 เห็นประชาชนคนจำนวนมาก นำไม้จันหอมมีราคาแพงๆ ไปแลกกับน้ำนมบูด น้ำนมเปรี้ยว เพียงหม้อเดียวเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการข้างหน้า พระภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ผู้แตกฉานในพระสัทธรรมของตถาคต กำหนดเอาวิมุตติซึ่งเป็นธรรมสูงสุดหลุดพ้นจากกิเลสตัณหา อันนำมาให้ถึงพระนิพพาน นำไปแสดงเพื่อแลกเปลี่ยนกับปัจจัยลาภเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่แสดงเพื่ออนุเคราะห์ให้คนอื่นรู้ทางนิพพาน แสดงธรรมเพื่อหวังลาภสักการะเพื่อตนเท่านั้น ความฝันข้อที่ 12 เห็นลูกน้ำเต้าแห้งกลวงเปล่า ตามธรรมดาย่อมลอยน้ำ แต่กลับจมดิ่งลงในน้ำจึงแปลกใจมาก พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการข้างหน้า ปวงประชาทั้งหลายจะกลับกลายเปลี่ยนแนวคิด มีจิตกลับเห็นชั่วเป็นดี เห็นผิดเป็นถูก เห็นเท็จเป็นจริง มองผู้ประจบสอพอพูดกับกอกตลบตะแลงว่าเป็นคนดี กลับมองผู้ถือศีลถือธรรมว่าเป็นคนครึไม่น่าเชื่อถือ ขาดความเคารพ นับถือ ไม่มีใครนิยมยกย่องสรรเสริญ จึงจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ ความฝันข้อที่ 13 เห็นก้อนหินใหญ่เท่าบ้าน เรือนลอยเลื่อนอยู่บนผิวน้ำ ได้ลอยอยู่ได้เหมือนเรือสำเภาฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการข้างหน้า ปวงประชาทั้งหลายจะกลับกลาย คลายความคิดใหม่ เขาจะเชิดชูยกย่องสรรเสริญคนกระทำชั่ว ยกยอพวกอันธพาลสันดานหยาบทั้งหลาย ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโต แม้กระทำผิดกฎหมายและศีลธรรมจรรยา ก็ยังยอมรับให้เขาเป็นคนดีมีหน้ามีตาในสังคมต่อไป ความฝันข้อที่ 14 เห็นฝูงกบเขียดวิ่งไล่ตามงูเห่าตัวใหญ่ คันวิ่งทันก็งับกินเป็นอาหารเสียเลย เหมือนกับกินตัวไส้เดือนฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้า ปวงประชาทั้งหลายโดยเฉพาะเหล่าสตรีจะมีอำนาจเหนือผู้ชาย ซึ่งตกอยู่ใต้อำนาจกามคุณของสตรีทั้งหลาย จะบังคับข่มเหงผู้ชายยอมอยู่ใต้อำนาจของเธอ เพราะหวังในกามรสจากเธอ เธอจะสั่งการอย่างใดผู้ชายนั้นจะยอมทุกประการ ไม่กล้าทัดทานแม้แต่น้อย ความฝันข้อที่ 15 เห็นพญาหงส์ผู้องอาจสง่างาม แต่ติดตามอีกา ยอมเป็นข้ารับใช้ของอีกา ซึ่งตัวดำราวว่าถ่าน พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้า ชาวประชาจะมีแนวคิดเปลี่ยนไป ชนชั้นต่ำจะได้ดี มีคนเคารพนับถือและยำเกรง ส่วนชนชั้นสูงตระกูลใหญ่ๆ จะไม่ได้รับการเหลียวแล ขาดคนเคารพนับถือและไม่ยำเกรง จึงตกเป็นลูกน้องของชนชั้นต่ำ แต่มีตำแหน่งยศศักดิ์สูงกว่า ความฝันข้อที่ 16 ข้อสุดท้าย เห็นฝูงแพะทั้งหลายพากันไล่จับเสือโคร่ง เอามาเป็นอาหาร เหมือนช้างสาร เคี้ยวกินหญ้าฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการข้างหน้า ปวงประชาทั้งหลายจะกลับกลายแนวคิดผิดปกติ ชนชั้นปกครองจะดำริ แต่งตั้งชนชั้นต่ำให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้น มีหน้าที่ปกครองลูกน้องซึ่งมีตระกูลสูง และคอยบีบบังคับผู้เกิดในตระกูลสูง ให้ต้อยต่ำลงเรื่อยๆ โดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมอันดีงาม ก็บรรยายธรรมมามากมายนะคะ ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สาธุ